ชะอำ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 เพชรบุรี ชะอำโอ้เขาทำไอ้นี่ใหม่นะเพื่อนๆทำเป็นที่นั่งนะ เป็นใหม่นะมาเที่ยวกันนะ เฮ้ย ทำเป็นสันเขื่อนเลย ชะอำชะอำชะอำเพชรบุรี
ก็ไม่ต้องปูเสื่อหรอกเขาไม่ได้ปูเสื่อ ลูกเล่นๆเอาตรงเนี้ย